หูแรงจัด
โจมตี
มาดิ
ศัตรูจะปรากฏตัวในห้าวินาที
เนี่ยมึงดูดิมันยังเซ็ตนี่กูเลยอ่ะ ตัดเลือด
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
damage ล้วน
こんなチャンスはまたとありませんわ。
มันเป็น rune มันเป็น rune ไอ้แทงไอ้มันเป็น rune sup กับ offlane
妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りま
First blood. An enemy has been defeated.
しみったれた花火ですこと。もっと盛大にしなくては。
ไม่ออกบูลาเหรอพี่ลืมมาดิ
桜差し。
ยกสามยกสวัสดิ์ เฮ้ยเอาเลยอ่ะ สวย
An enemy has been defeated.
ひな祭りの桜餅
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
大好きでした。
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่ต้องรีบนะไอเวเลสมันเป็นตัวที่แบบ skill ได้ทีเดียวอยู่แล้วอะ
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
เอาแบบเอาชัวร์เอาชัวร์แล้วเซ็ตย่อ
こんなチャンスはまたとありませんわ。
ฮันแน่ ฮันแน่รู้หรอก
妖怪と契約して、
Has been defeated.
これでパーティー は一気にクライマックスですわ。
An enemy has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเรา An enemy has been defeated.
ด้วงตัวนี้มันจัดจ้านจัดเลยวะใส่ไม่หยุดเลยวะ
姉ちゃん、
เฮ้ยอันติไม่โดน ฮันแน่ อีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ว่าอันติมีเดอร์
この舞はパーティーの余興ですわ。
An ally has been defeated.
ถอย
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
You have defeated an enemy.
この舞はパーティーの余興ですわ。しみったれた花火ですこと。
จริงๆเอาอยากออกตัดเลือดมากกว่า
もっと盛大にしなくては。
เพราะว่าตัดเลือดมันได้เลือดไงได้เลือดแปดร้อยไม่แต่จริงเอาลดคูลดาวสี่สิบก่อนก็ได้นะ
ひなま桜差し。
กำลังไป โจมตี
กูมาข้างบน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
หูแรงจัด
Ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill. An ally has been defeated. Triple kill.
ป้อมกลางป้อมกลาง
パーティーはまだ始まったばかりですわ。
ไอ้เบลเบลรอรอเดี๋ยวมันมาแน่
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เออมึงเซ็ตยอมเลยนะถ้ามันมามึงเซ็ตยอมเลยนะ
桜織。
Your team has destroyed a tower.
เบลเซ็ต ย่อมัน เบลเซ็ตย่อมัน
An ally has been defeated. Dominating.
スネークちゃんはまだ満足していないようですわ。
เบลเดินไปกูตามนี่อยู่ เฮ้ยกูว่าอย่างงี้พี่ว่าอย่างงี้โหดกว่าว่ะ
蛇の突撃。
เฮ้ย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 หูยแรงนะแรงนะไม่พี่ว่าอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่เร็วเกินไปคือยังไงมันได้ปั่นแน่นอนอ่ะมันมันไม่ต้องมันแค่เดินมันเหมือนเราเดินตามปกติอ่ะ
กิล ultimate
คือถ้ามันไม่ skill หนีเรายังไงยังไงเราก็ปั่นได้รู้สึกไม่รู้สึกว่าอย่างนี้มันโอเคกว่าว่ะไม่รู้แล้วแต่คนชอบว่ะพี่รู้สึกแบบกูแบบ
ยังไม่พร้อม
桜織。
ไอ้เหี้ยแค่เดินตามเฉยอะ skill แล้วก็ตีธรรมดาเดินตามเดินตามเดินตาม
桜差し。睡蓮様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。桜織。
แล้วแต่คนชอบว่ะ
これでパー
นี่แต่คนชอบจริง
Ally has been defeated.
ตอนนี้รู้สึกว่าอย่างนี้ปกติไอรู้สึกโอเคกว่าบางทีแม่งเดินไวไปแม่งก็ปั่นไม่โดนแบบเดินข้ามหน้าข้ามตาไปรู้สึกมันเล่นง่ายขึ้นนะเออ
ですわ。しみったれた花火ですこと。
กูมาตรงกลางว่าไง
もっと盛大にしなくては。
An enemy has been defeated.
เลด เฮ้ย เอ๊ะ
Legendary.
กูเจ็บ แล้วแต่คนชอบนะ
パーティーはまだ始まったばかりですわよ。
เออมันบังคับมันคือเอาง่ายๆคือมันบังคับง่ายกว่า แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
まあ、スネークちゃんが絶好調ですわ。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
นี่รู้สึกว่ามันบังคับง่ายกว่าแล้วแบบมันซอยจุแบบเพลินๆ
妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りません。
คือมันปั่นยังไงก็โดนอะ จะตาย หายา จะตายแล้ว
桜織
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยแล้วแม่จ๋า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
กูได้แต่แอสซิสต์
Your team has destroyed a tower.
ひな祭りは毎年祝うことができるが。
โอ้โห stack หมดพอดีแม่งกูปั่นอีก
Dragon and Slayer have evolved.
ก็มาดีก็มาดีก็มาดีอุ๊กอุ๊กอะเอ้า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 
super creep ถูกส่งอิอกไปแล้ว
ว เกือบโดนงูเห่าหางกระดิ่งไอ้เบลมีจับปอเมื่อจับมันดิ เออมันมากันอื้อเลย เอ๊ะ โอ้โหพลาดได้ไงวะ
Legendary!
スネークちゃんは
มังกรใหญ่มังกรใหญ่
まだ満足していないようです。
หยานหยานต้องทำ wave ว่ะหยาน หยานต้องทำ wave แล้วมาปิดอะไม่งั้นกูทำ wave ไม่ได้อะไรอะ
Holy Dragon has been defeated.
これでパーティーは一気にクライマックスですわ。
กูรวยมากแต่กูไม่ได้เล่นน่ะกูแปดพันนะเบลไม่จับมันจับ เบล โอ้ ไม่จับอ่ะ โอ้เสียใจว่ะ
Your team has destroyed a tower.
จับ เบล โอ้
クイレン様のためならどんな犠牲も。
หลังเข้า
An enemy has been defeated. Legendary!
ยะ skill ultimate ยังไม่พร้อม ยะ
レイジャ。
สุดท้ายกูก็ต้องมาทำเว็บ เฮ้ย มาดิกูมีพี่หยานอยู่พี่หยานกูเอาให้แค่นั้นแหละ
パーティーはまだ始まったばかりですわよ。
เล่นบนเล่นบนกลางบนกลางบนกลางเดี๋ยวกลับไปรีเลือดก่อนเดี๋ยวมา
この舞はパーティーの余興ですわ。
เออกูเหมือนอารมณ์ support ที่แบบต้องไปรับรับ wave มาแล้วก็มารอผวกพร้อมกันปะกูเหมือน offlane นะไม่ใช่ support
蛇の突撃。
กำลังไปอยู่ เรายังมีมันม่วงอยู่เล่นบนได้ชิวชิวชิวโตชิวโตชิวโตกึ
An
ひ な
กูว่ามัน
enemy has been
祭りの
กูไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งเนี่ยตาเนี้ยกูดู
defeated.
桜餅が
ทรง
大好きでした。
Shut down! Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
เจอตัวอะไร
ちゃんは
หายละ
まだ
Legendary!
เราอยู่ป่ะ
満足していないようですわ。
อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง มันแค่ฟอร์เรน กู โดดใส่ด้วย
Your team has destroyed a tower.
แล้วกูเกี่ยวโดนไง มีคนไม่อยากจบว่ะ <laughs> ไปเร็ว มีคนไม่อยากจบมันตีป้อมก็จบแต่ไม่ยืนดู กูชอบจริงๆเลยว่ะ อ๋อ กลัวเจมันจบไวไปเหรอ
Your team has destroyed a tower.
จบได้ไม่จบ
しみったれた花火ですこと。
จบได้ไม่จบ ไม่ต้องทิ้งต้องทิ้งไอ้นี่ไว้อันหนึ่งนะ
もっと盛大にしなくては。
An enemy has been defeated.
パーティーはまだ始まったばかりですわよ。
Legendary!
มองไม่เห็น อืมไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ไอ้เดี๋ยวเอ้ยระวังระวังด้วงนะกูว่าวาร์ปอยู่พุ่มนี้ชัวร์ โอ้ยเอ้ย อ้าว
An ally has been defeated.
โอ้โหผลักทีเดียวไส้แตก
Legendary!
スネークちゃんはまだ満足していないようですわ。
มาดิหนึ่งหนึ่งกูป่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หนึ่งกูไอ้ตีป้อมตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
คาเฟ่ไปยิงป้อมหน่อยสามทางหน่อยไปไปรุ่นสามทางไปตีเมื่อสามทางไป
Your tower has been destroyed.
ตีได้ปะวะ ไม่ได้อีกโอ้ยเฮ้ยดักดักดักมันต้องรู้ว่าเราเอามังกรชัวร์ เฮ้ยเพื่อน โอ้เมื่อกี้ที่ยืนใกล้กูมันตายเนี่ยลิเลียไม่ยืนแบบรักกันหน่อยวะเอาอันนี้ได้ปะ เมื่อกี้ลิเลียยืนใกล้เจมคือโป๊กใส่ไอ้
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみません。
ชื่อเอ้ย กูตาย
An enemy has been defeated.
この舞はパーティーの
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเพื่อนลำยับแล้วเพื่อนเสริง
An enemy has been defeated.
ยับเลยนะมันเอาจัด
An ally has been defeated.
เออ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อม
An enemy has been defeated.
พี่ฟอร์วาร์ปอยู่นี่ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูเล่นด้วยดิเฮ้ยตรงนั้นกูเล่นด้วยดิโอ้โห
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
เวลจับมาดิเวล เอาโอ้โหกูไม่ได้คิวโอ้ไม่เล่นแล้ว
Ultimate.
เฮ้ยไอ้โอ้คุณหยิดว่ะ ไม่เล่นแล้วไม่ตาย ลุยว่าดาบเอาดาบสองร้อยดีกว่า
Victory!
เอาละตานี้ตาทายแล้วตาทายแล้วนะพักแล้วเดี๋ยวเจมพักแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าเวเลสพี่ว่าแม่งเก่ง ไม่รู้ว่าจากความรู้สึกพี่ว่าอย่างเงี้ยดีกว่าดีกว่าวิ่งไว เมื่อกี้ถ้าออกดาบแดงแม่งตายแล้ว จากที่จากที่แบบเล่นมานะพี่ว่าอย่างนี้ดีกว่า คือยังไงมันปั่นโดนแน่ไม่ต้องหนีอ่ะ
เอาสิทำให้ฉัน
กูไม่ได้เอ็ม วี พี ได้ไงเนี่ยเฮีย กูจะทำให้ทุกอย่างเลยนะ โอ้โห ไม่ได้มา ดิ ทำทุกอย่างให้เธอแล้ววะ ทำเวฟ โอ้โหเล่นเหมือน support เลย